สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงการใช้งานของ ตัว นี่นะครับ B-Spline Tool นะครับ ตัวนี้พอเราจะใช้ตัวนี้ในการ draft นะครับ ผมจะมาดูรูปของ Bitmap นี่มันจะเป็นแบบลักษณะเป็นจุดๆนะครับ เราจะมา draft ใหม่ด้วยเครื่องมือตัวนี้นะครับ พอเรากดเครื่องมือแล้วเรามาดูแถบด้านล่างนะครับเขาจะบอกว่า Hold V นะครับ ก็คือกด V จะเป็น Chamfer Control Point นะครับ เรามาดูนะครับว่า กด V แล้วเรากด แล้วกด V แล้วกด V แล้วกดเห็นไหมครับ เราจะมาตรวจดูด้วยเครื่องมือ Shape Tool นะครับ เรากดที่ตัวนี้ขึ้นมาเป็น นี่นะครับ Chamfer Control Point ส่วนจุดนี้ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นแบบโค้งเส้นโค้งนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรากด V เนี่ยมันจะมีบอกไว้เลยว่า คุณกด V มันจะเป็น Chamfer Control Point คือจุด Control Line กับ เส้นจริงจะมาอยู่ใน node เดียวกัน เช่นสมมติว่าเราปรับตรงนี้เราปรับเป็น chamfer เส้นจริงกับเส้น Control Line ก็จะรวม node เป็นจุดเดียว นะครับ ทีนี้เรามา draft นะครับ ขั้นตอนการ draft นี้เรากดเครื่องมือตัวนี้ อันดับแรกให้เราล็อกตัวแบบไว้ก่อน เพื่อจะไม่ให้แบบเคลื่อนที่นะครับ จากนั้นเราก็ใช้เครื่อง control point นะครับ เริ่มจากจุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ กดแล้วก็เริ่มจากจุดตรงนี้ให้เรากดปุ่มเครื่องหมาย V นะครับ กด V ค้างไว้นะครับ คลิกแล้วปล่อยนะครับ แล้วเราจะ draft ไปตามเส้นนี้นะครับ เราต้องลักษณะว่า เลื่อนออกมาจากเส้นจริงนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ แล้วลากกลับไป แล้วลากกลับไป ลักษณะการ draft นี้เราจะเป็นลักษณะว่า draft ข้ามเส้นจริงไป แล้วก็ดึงกลับมาให้เขาโค้งกลับมา ส่วนตรงที่เป็นมุมแหลมนี้ให้เรากดเครื่องหมาย V นะครับ แล้วคลิกนะครับ ตรงนี้เราแทนที่เราจะกดตรงนี้เรากด ให้เลยจุดจริงไปนิดหนึ่งแล้วเราค่อยดึงกลับเข้ามา กด V แล้วก็กด V ตรงนี้กดแค่เส้นข้ามไปเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า มันข้าม แล้วก็ดึงย้อนกลับมา กด V 1 2 กด V แล้วกด นะฮะแล้วก็ ดึงข้ามกลับมา แต่ว่าถ้าดึงแล้วมันไม่ตรงเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ เราดึงไปก่อนดาบไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งที ตรงนี้กด V นะครับ ส่วนที่เป็นมุมแหลมนี่ให้เราลักษณะว่าเรากด V เข้าไป เพื่อที่จะกำหนดให้เส้นเขา ไล่ไปตาม เป็นมุมแหลมนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นมุมโค้งเนี่ยเราก็กด Control Point แบบ Node Control Point ให้ถี่ๆนะครับ แล้วมุมแหลมกด V ก่อนกด ส่วนที่เป็นมุมโค้งนี่เรากดให้มันถี่ๆแล้วดึงย้อนมากด V กด V ตรงนี้แรกๆก็จะไม่ถนัดนะครับ ทุกคนก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ คือเรากะตำแหน่งไม่ได้ แต่พอเราดับไป แบบเริ่มชินแล้วเราจะเริ่มกำหนดได้ว่า เขาจะเป็นตรงไหนทำให้เราดับเส้นได้ง่ายขึ้นนะครับ ความเร็วในการดับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เรา เริ่มเข้าใจมันนะครับ หัวมุมแหลมกด V นะครับ หัวมุมที่โค้งกด TT กด V พอเราได้เส้นมาแล้วนะครับ เราจะมาแต่งเส้นเพิ่มนะครับ เราเติม fill เข้าไปเพื่อมองเห็น ง่ายนะครับ แต่ว่าเราก็ใช้เป็นไม่มี fill แล้วกดกำหนดให้เส้นเป็นสีเหลืองดีกว่า เราจะได้มองเห็นได้ง่ายนะ แต่แล้วผมก็มาแต่งในส่วนของที่ Control Point ที่มันห่างไปเห็นไหมครับ มันจะดึงง่ายแล้วก็ ดึงให้เข้ากับเส้นจริง เส้นจริงเข้ากับตัวนี้ ตรงไหนที่เรา node เยอะเกินไปเราก็ delete เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ มันจะดัดง่าย เข้ากับแบบได้ดีนะครับ เนี่ยรู้สึกเยอะไปเอาออกไป node หนึ่ง double click แล้ว node จะหายไปนะครับ node ของเส้น control point ก็จะหายไป ตรงนี้ผมว่า เอางี้ดีกว่านะครับ เพราะมันจะโค้งเข้ารูปสวย ถ้ามันไม่พอเราเพิ่มจุด control point เข้ามา มองสังเกตดูเองนะครับ ยิ่งใช้เวลานานเราก็จะยิ่งทำให้มัน เส้นเรียบร้อยเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราจะใช้งานก็ใช้ได้เลย แต่ว่า จะให้เนียบต้อง ประกบให้สวย เลื่อนทีละจุด อย่างตรงนี้ เราเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อบิดเส้นให้เป็นตัว S ส่วนตัวนี้ก็ดึงปกติ ถ้าเราหัดตัวนี้เก่งๆนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องแต่งนะครับ มันจะเข้าเส้นสวยเลย จากนั้นเราก็มาเติม มาสังเกตมองเข้าไปขยายเข้าไปนะครับ แล้วก็เพิ่ม ดึงจุด control point ให้เขาเป็นลักษณะตีโค้งอย่างนี้ ตรงนี้เราดึงออกมาเห็นไหมครับ เขาจะโค้งเป็นตัว S สวยนะครับ เราจะแต่งให้เส้นแบบสวยงามแค่ไหนก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้เวลา หรือต้องการเส้นที่คมสวยเหมือนตัวจริง ลองทำกันดูนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเส้นที่โค้งเข้ารูปได้สวยงาม จากนั้นพอเราดึงเส้นที่เราดาบออกมานะครับ เราก็จะได้เส้นที่สวยนะครับ ความโค้งหมุนนี่สวยเลย แล้วตรงนี้เราก็ใช้ตัวนี้เหมือนเดิม กด V ก่อนคลิก กด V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  เราได้จุดนี้มา เราก็มาเชื่อมตรงนี้ เราก็ทำการเจาะนะครับ โดยกดคลิกชิปค้างไว้แล้วก็จับ2อันเราคอมไบน์จับ เราก็จะได้เส้นโค้งที่ดาบขึ้นมาสวยงามนะครับ แล้วก็สามารถขยายได้ใหญ่ถึงยังไงก็ได้โดยเส้นไม่แตก ลองทำกันดูครับ ตามนี้นะครับ